อ่า มีอันนี้ขึ้นมา ชั้นบนสุดนะคะ เนี่ย เป็นพระสุวรรณ มาลิกเจดีย์ ศรีมหาธาตุ นะคะเป็นเจดีย์ วัดพะโคะนะคะ วัดพะโคะก็อยู่ที่ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะคะ อยากให้เพื่อนๆได้มา สักการะบูชา มา ไหว้หลวงปู่ทวด นะคะบริเวณวัด นี่เลยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ อากาศร่มรื่นมาก ดูวิวนะคะบรรยากาศ นี่ ข้างล่างก็มีอะไรกัน ก็มีแข่งขันกีฬา อะไรคะ ข้างล่าง มีแข่งขันกีฬากัน อ่ามีแข่งวอลเลย์บอล นะคะนี่คือบรรยากาศ บริเวณ วัดพะโคะ นะคะ อืม ดูพระอาทิตย์ตก
แข่งวอลเลย์กันอยู่พระก็ยืนดูอยู่ เพราะแข่งวอลเลย์กันพระก็ยืนดูอยู่เนี่ยแหละ